Oh my god, what is that?
อะไรมึงคะ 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 ยิงอะไร โอ้ โอ้ไม่ตายว้าย เอาละค่ะทุกคนเกมเริ่มแล้ว
A great
กูเจอใครเนี่ยฮะเจอใครอ่ะ เอ ดีเนี่ยสรุปมังกรเห
thing is never on my to-do list.
รอ คอนเอ ดีเหรออีดอกคอมโบอะไรมึงเนี่ย
ไปตอแหลกันค่ะ
แล้วมันเอาดาฮาเวดมาอีกโอ้มันน่า
พวกกระเทยตีอะไรกันนักหนาค่ะเลิกตีได้แล้วกลับไปนอนเถอะ
ตายแน่ ตายแน่มึงตายแน่ อีดอกมึงตายแน่ กูบอกเลยหนูกล้าบอกหน่อยจ้า ไว้เล่นบน เชี่ยมาก เชี่ยมาก
Nature film. Giving is great.
โอ้ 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 ไอ้มาเอาอะไรหนูกล้าบอกหน่อยจ้า โอ้ยโอ้ย โอ้โห กลับบ้านกันค่ะทุกคนสวยดุจดั่งฟินิกซ์กูเองค่ะจบ กูรับจบเอง เอาของอันนี้ก่อนเลยเหมือนเดิมทุกคนเออเหมือนเดิมคือออกอะไรก็ได้ วิเล่นบนเป็นยังไงกันเอา กูเข้ามาดูหนึ่งวิ
We Vastaya are only half of our full glory.
ไม่ได้กระชากกับแม่โอ้ โอ้ โอ้ เบาเหมือนตดอีดา ลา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 เดิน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 ลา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 
มึงร้องเพลงเสียงแบบนี้เหรอ
โอ้โห สวยตายไปดีอีดอกเจอกูเจอกูมึงเจอกู
Our Vastayan
ไงไผ่มันเอามังกรมาเอดีกูงง
เฮ้เลย
เอาดีอีดอกเอาดีเอาดี เอาดี เอาดีอีดอกเอาสิถ้ามึงอยากจะสู้มึงก็มาดิตุ๊ดเจอกูแน่ได้แล้วค่ะ Stormrazor ชิ้นแรกทุกคนไปเลยกลับบ้าน Stormrazor เสร็จออกนาวาริค่ะลด cooldown แกล้งๆเนาะมาแล้วมาแล้วแม่ อุ้ยเลนเลนกลางโดนฉ่ำมาก ตายแน่เลยลูก
Nature is wild and untamed, not fallow.
เลนกลางตุยแน่ ตุยเย่บุตรเบไอโก โอ๊ยเลนกลางจะตายแล้วเอาไหมเอาไหม
They say I'd only
วนติอีดอก
มันน่ามั่นใจอ่ะ
มึงเอาอะไรมาเอาอะไรฮะมาเอาอะไรคะ
Stab.
นี่มึงมาเอาอะไรคะอีดอกมึงมาเอาอะไรคะก็มั่นเปิดอันตินี่เปิดอันติ อยู่ๆก็มั่นนะเนาะคนมันมั่นนะเกิดมามั่นก็ต้องตุยเย่วัตระเบไอโกะเลยไอความมั่นอ่ะมันมีอยู่จริงนะทุกคน
เป็นคนดีบ้าง มีความบ้าแรดดัดจริตตอแหลดอกทองขี้โม้ทุกอย่างครบเห็นปะ
ลูกอีดัก
Chaos is the preferred state of nature.
โอ้ นี่นะ มาเอาอะไรอีเซต จบ มันน่ามาเอาอะไรวะอีเซตทำไมมึงเกิดมามั่นแบบนี้ ว้ายมันตายแล้วมึง
I really hate anyone who's not me. Cotton.
โอ้ ไม่ตาย โอ้ไม่ตายว้ายตายสุดแบบหน้าอีแก่ <laughs> เลอค่าค่ะกูอะ เลิศเป็นไงล่ะต่อให้ตัวกูโดน
By the top.
nerf แค่ไหนกูก็เลิศไปละค่ะทุกค
Right power.
นเป็นไงคือเอารูนี้มาทุกคนไม่ผิดหวังนะดูทำ damage ความเสียหายไปทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบห้าเยอะมากๆก็ที่มันตายเพราะมันติดไฟเผาเมื่อกี้เห็นไหมล่ะมีประโยชน์นะเอาไว้แบบ poke kill แบบเราแบบตีไม่ถึงก็ poke kill อะอะไรอย่าง เงี้ยมันก็โอ
Our Vastayan essence fades with
เคนะเอามาช่วยในบางจังหวะที่แบบปิด damage ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย ulti อีกแล้ว
Nature bends without pain.
โอ้ เอา ulti ได้คนเดียวอ๋อฮะ ฮะ ฮะสสรุป ulti ได้กี่ตัวฮะ
Talking to anybody about anything is never on my to-do list.
แน่จริงมึงก็มาดิดอก นี่อีควายไม่หลับไม่จำอีทาลิตุ๊ดแต่ตุ๊ดมึงเจอกูแน่ กูคือเทพฟีนิกซ์อะเอาอะไรไปตายอะแม่ถามก่อนนี่คือเทพฟีนิกซ์อะ จะมีวันตายหรอ
จริงแน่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 จริง
อุ้ยอะไรอะ
ป้าป้าป้า
ทำอะไรอะอีดอก ตลกมากมึงทำอะไรอะ มึงขายขำมากอีดอกอีมังกรมึงขายขำเวอร์กลับบ้านดีกว่าทุกคนเราได้ชิ้นที่สองแล้วนะคะนาวาลีนะคะจะทำให้ skill เราเนี่ยแรงขึ้นด้วยเนาะแล้วก็ทำให้ skill ต่างๆเนี่ยลด cooldown Q W E บอกเลย กูไปด้วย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 
Oh my god, what is that?
อะไรมึงคะ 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 อะไรมึงคะอะไรมึงคะวายหนูกระโดดไปไหนอะลูก อีเซตมึงจะลอง damage กับกูไหมล่ะ มึงจะลอง damage กับกูไหมล่ะ ว้าว
Surprise, motherfucker.
โอ้
ตีนไอ้ตัดไอ้เหี้ย
มาค่ะถ้าเราเจอแบบนี้เราเอาของกันเลยนะคะทุกคน Immortal Shield Bow เนี่ยแหละคุ้มสุด มึงจะกลับบ้านใช่ไหมกูไม่ให้พวกมึงกลับ นี่พวกมึงจะกลับไปไหนฮะ นี่มึงจะกลับไปไหนฮะ มึงจะกลับไปไหนฮะ ฮะมึงจะกลับไปไหนยอกเมื่อกี้มึงแฟดเอากูใช่ไหมกูก็แฟดเอามึงบ้างค่ะ
I always find a way.
เอาเอาเอาไผ่มันไผ่มัน ไผ่มันอีดอกไผ่มัน อุ้ย ไผ่มันใช่ไหมมึงอยู่ไหนหืม หืม มึงอยู่ไหนไผ่มันใช่ไหมมึงอะไผ่มันใช่ไหม หืม มึงยอมไปได้เลยนะแค่เนี้ยมึงยอมไปเลยนะ กูอะไรต่อกูจะ collector กูเชิดมึงรู้จักไหมกูคำว่าเชิดหูป่าทีมันแพนทีออนกับเซตน่ากลัวนะสามตัวเนี้ย นี่อีสัตว์เจอกูลูดวิพังแล้วมั้งบ้านกูพังแล้วบ้านกูพังแล้ว เฮ้ยต้องสี่ร้อยเลยนะเจ็บหีเลยเจ็บไปดิอีควายเจอกู
If our existence is
<laughs> ไม่เห็นใครมาเลยอุ้ยอีมังกรรูดไม่ได้อ่ะมันเดินกลับทางนี้กันหมดเลยอ่ะอีดอกเอาไงอะแม่
A few moments later.
โอ๊ยช่วยด้วยสุรัตน์วิภาวดีถูกยิงโอ๊ย
Bored now.
ขอบคุณ Immortal Teemo ที่ช่วยชีวิตหนูเอาไว้ แพนทิออนน่ากลัวมาก
Party
เออ แพนทิออน
They say I don't know when to quit.
โอ้โห กูช่วยแล้วกูช่วยแล้ว อีเหี้ยแต่ บอกแล้วเหรอ เซตันติแล้ว
Lion Pan Fa.
แรงนะกูแรงนะกูบอกแค่นี้กูแรงนะอีเซตเกือบตายนะแต่ไม่ได้โดนออโต้นะอีดอก
My last nerve is long gone.
ว้ายแพนยอน เอาสิ มึงเจอกลับบ้านกันค่ะทุกคนนี่นะ
Humans are so very blind.
ว้าย โอ้โห อุ้ยแข่งกัน เอ เอฟ เค หรอ ฮะ จี จีหรอ จี จี ค่ะ อ่ะเราควรให้ใครให้ลีโอนาค่ะ S ตัวแม่ตัวมัมเนี่ยจำไว้นะคะอีพวก เอ เอฟ เค มันเป็นภาระโอ้ยแล้วตัวทีมนู้นคือแพนทีออนแกทีมนู้นเป็นแพนทีออนฉันสู้ไม่ได้หรอกฉันฉันแพ้ทางต่อให้ damage ฉันมีเป็นล้านอ่ะก็ทำอะไรไม่เข้าถ้าโลเขาจะอุบาทมันเป็นตัวโลอุบาทแล้วเนี่ยแรงมากเวทนี่ก็แรงนี่ก็แรงกดเลนล่างไปก็ไม่มีความหมายนะคะ เอ ดี ซี บอกเลยว่า เอ ดี ซี ไม่ใช่เลนแบกเกมนะคะแต่เป็นตัวทำ damage เพื่อทีมนี่นะคะดู damage สี่ สี่หมื่นหกถามว่าชนะได้ไหม ก็อยู่ที่ทีม ถ้าทีม fight ดีก็จบชนะได้ แต่ถ้าทีมไม่ครบพลาดผิดจังหวะก็แพ้ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ เอาละค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องของ Warkyrie ด้วยนะคะ อยากให้เล่นตัวละครไหนก็คอมเมนต์ใต้ล่างได้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บาย